ผู้แสดงท่านแรกครับ น้องแนน นฤพลรับบทบาทไปทาง องค์กษัตริย์แสงราหู
พระจอมราช เชิดนักรบพระไม่เคยพบความพ่าย12 ปันนา ข้ายิ่งใหญ่ ไม่ยอมให้ใคร ไม่ยาม เขาว่าสงครามคือความตาย นั่นคือจุดหมายน้ำตา สงครามนั้นคือเข็นฆ่า นิสัยข้าบา บูมบาม เฝ้าคอยฝนเล็บ ฝนเขียว อยากออกไปเขียว สงคราม ข้อในนามองค์กษัตริย์แสนราหู ทุกหัวมุมเมือง
ขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลน้ำใจของน้องแนนนฤพลนะครับ ที่มอบให้
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ
ยิงดีๆนะครับเดี๋ยวคิดตันแตก
ขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ เจมาจากปัตตานีนะฮะตอนนี้ น่าจะถึงยะลานะฮะ โจ๊กยังไม่มาไม่เป็นไรเล่นไปก่อน แม่บ้านอื่นๆเขามากันหรือเปล่าเนี่ย บ้านน้องลีโออยู่ตรงไหนจ๊ะ ผมว่าเขาไม่ได้มาจริงหรอก ถ้ามาจริงนะมีรางวัลมาแล้วบ้านน้องลีโอเนี่ย บ้านน้องซันอยู่ไหนจ๊ะบ้านน้องซัน
บ้านน้องสารตั้งอยู่ตรงนี้ครับ
อยู่ไหน
เนี่ย
บ้านน้องแก้มอยู่ไหนจ๊ะ
อ๋อน้องแก้มอยู่สุโขทัย
โอ้โห บ้านน้องปุยล่ะ โอ้โหประจำเหนียวแน่นตรงเนี้ย ไม่มาสักบ้านเลยถ้ามาให้รางวัลไปแล้ว เราแสนราหู ทุกหัวมุมเมือง ต่างตกต้องเป็นเมืองขึ้นของเรา แต่เราถูกใจอยู่เมืองหนึ่ง เธอนั้นเป็นผู้หญิง ไม่รู้ว่าปกครองอย่างไร ฮะ ฉันจึงอยากจะได้เหลือเกิน สุภาวดีเป็นหญิงนางเดียวที่อยู่ในใจ วันนี้ ฉันจะยกกองทัพไป ถ้าหากว่า เธอ มอบใจให้ฉัน ฉันก็จะรักเธอ แต่ถ้าเธอไม่มอบใจให้ฉันนี่แหละจะแย่งเมืองซะเลย เอยสั่งทานยกทัพเมือ เอย ในวันนี้ แม่จะตายเอยไม่รอรี เอยรีบไป เอยเล่งเดินทาง เอย ไปหา เมียแม่จะตายเอยอย่าขอเคลียร์ เอยจะรีบไป
แสงราหูหมายใจที่ยกกองทัพเพื่อจะไปขอสุภาวดี